สวัสดีครับ Zayn Wealth Creation คุณจะรู้ได้ยังไงบ้านหลังหนึ่งหรือว่าที่ดินแปลงหนึ่งควรจะมีมูลค่าเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องวิธีการประเมินมูลค่า ไปรับชมกันเลยครับ สำหรับวิธีประเมินมูลค่าที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันที่ฮิตๆกันนะครับมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน ซึ่งแบบแรกเป็นเรื่องของ Market Approach นั่นเองนะครับการเปรียบเทียบตลาดนะการเปรียบเทียบราคาตลาด การเปรียบเทียบราคาตลาดเนี่ยทำได้อย่างไร ส่วนใหญ่นะครับก็เราจะเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตก่อน ว่าในบริเวณรอบๆนั้นเนี่ยที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างหรือว่าที่ดินอย่างเดียวเนี่ยขายกันอยู่ในมูลค่าประมาณเท่าไหร่เสร็จแล้วเราถึงลงพื้นที่ครับเพื่อเช็คดูว่าที่เราคิดเนี่ยถูกต้องหรือไม่ซึ่งในพื้นที่เนี่ยเราก็พยายามหาว่าตรงนั้นเนี่ยมีตรงไหนที่ประกาศขายบ้างแล้วก็โทรเพื่อสอบถามราคาแล้วก็เช็คราคาหรือเราบางครั้งเนี่ยเราก็ฟุกครับเจอแม่บ้านหรือเจอคนที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยเราก็สามารถถามได้นะครับที่ที่ผมแบบชอบใช้หาข้อมูลจริงๆเลยคือร้านชำในหมู่บ้านนั้นนะอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยครับของการประเมินมูลค่าโดยวิธีตลาดนะครับหรือว่า Market Approach นั่นเอง วิธีการที่2ครับคือวิธีการคิดจากต้นทุนคิดยังไงวิธีการที่2ก็คือ สมมุติว่ามันเป็นที่ดินนะครับเป็นบ้านเดี่ยวก็จะมีที่ดินบวกกับสิ่งปลูกสร้างคิดจากต้นทุนคืออะไรครับก็เหมือนกับว่าเราอะสมมติว่าเราเนี่ยจะทำบ้านหลังเนี่ยขึ้นมาใหม่เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างหนึ่งก็คือค่าที่ดิน เราก็ต้องซื้อที่ดินและสิ่งปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่ที่ดินมูลค่าเท่าไหร่นะครับเสร็จแล้วเอามาบวกกันก็จะเท่ากับมูลค่าที่เหมาะสมในบ้านหลังนั้นแต่ถ้าบ้านหลังนี้มีอายุค่อนข้างมากแล้วอย่างเช่น10ปีหรือ20ปีเราก็ต้องไปลบค่าเสื่อมเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้สามารถที่จะดูได้ในเว็บไซต์นะครับสามารถที่จะ search ได้เลยว่าค่าเสื่อม กี่ปีกี่ปีนะครับก็จะมีบอกเลยว่าต้องหักลบกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็จะได้เลยว่าเป็นการประเมินมูลค่าโดยการคิดจากต้นทุนที่ดิน บวกราคาสิ่งปลูกสร้างและลบค่าเสื่อมครับจะเท่ากับราคาที่เหมาะสมครับ วิธีที่3ในการประเมินมูลค่าคือวิธีการคิดจากรายได้ซึ่งวิธีการนี้ผมมาชอบมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ยทำเกี่ยวกับการให้เช่า ผมซื้ออพาร์ตเมนต์ผมขอเช่าอพาร์ตเมนต์เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับการให้เช่ารายเดือนครับเราสามารถที่จะคิดมูลค่าของทรัพย์สินเนี่ยจากค่าเช่าได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำมากๆเลย ก็คือยังไงครับวิธีการก็คือ จะเอา รายได้นะครับเป็นรายได้สุทธิต่อปีของทรัพย์สินตัวนั้น อย่างเช่น ผมมีห้องคอนโดละกันอยู่ 1 ห้อง ค่าเช่าประมาณ 10,000 บาท ก็จะเท่ากับ 120,000 บาทต่อปีถูกไหมครับ ถ้าสมมติว่าการเช่าครั้งนั้นเนี่ยเต็มเลย 120,000 บาท ผมนะครับเอาไปหารด้วยกับ rental yield ที่ผมคาดหวังว่าผมจะได้อย่างเช่น 4% 5% 6% นะครับที่เราอยากจะได้เนี่ยเราอยากได้กำไรปีละกี่เปอร์เซ็นต์ ผมขออนุญาตใช้มือถือคิดเงิน สมมุติว่าเมื่อกี้เรามีกำไรประมาณปีละ 120,000 บาทนะครับเป็นคอนโดให้เช่าเดือนละ 10,000 บาท 12 เดือนก็คือ 120,000 บาท สมมุติว่าเราต้องการกำไรประมาณปีละ 5%เราควรซื้อในราคาเท่าไหร่ หรือทรัพย์ตัวนี้น่าจะมีมูลค่ากับเราเนี่ยอยู่ในราคาเท่าไหร่ ก็คือเราก็จะเอาไปหารนะครับ rental yield เปอร์เซ็นต์ที่เราต้องการก็คือ 5% ก็คือ 0.05 นะครับ เท่ากับ2,400,000 บาท แสดงว่าคอนโดหลังนี้มีมูลค่า2,400,000 บาท ถ้าเราอยากจะได้กำไรปีละ 5%เนาะส่วนใหญ่แต่ผมอย่างนี้แล้วกันส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 4%นะครับสมมติว่า 120,000 บาท หารด้วย 4% ก็คือ 0.04 จะเท่ากับ 3 ล้านบาทเนาะอันเนี้ยก็เป็นมูลค่าตัวอย่างนะครับที่เราใช้ในการคิด จะเป็นคอนโด จะเป็นอพาร์ตเมนต์หรือจะเป็นทรัพย์สินให้เช่าอื่นๆเนี่ยก็คิดในลักษณะเดียวกัน อยู่ที่ว่าเราจะใส่ rental yield เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นที่ดินเปล่าเราอาจจะใช้แค่ 1-2%ถ้าเป็นสิ่งปลูกสร้างก็คือไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์คอนโดนะครับเราอาจจะใส่ที่ 4%ถ้าเป็นโรงแรมเราอาจจะคาดหวังที่สูงขึ้น อาจจะเป็น 8 9 หรือ 10%เป็นต้นนะครับ ก็จะได้ราคาที่เหมาะสมออกมาว่าทรัพย์ตัวนี้มีศักยภาพในการสร้างรายได้กี่บาทครับ ผมจะสรุปให้ฟังการประเมินมูลค่าที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ก็จะมีด้วยกัน 3 แบบนี้แหละครับ แบบแรกนะครับก็คือการประเมินโดยเปรียบเทียบตลาดเนาะก็คือบ้านหลังนี้กับบ้านอีกหลังหนึ่งมีมูลค่าเท่าไหร่ แบบที่ 2 คือการประเมินมูลค่าทรัพย์สินจากคิดจากราคาต้นทุน คือที่ดินราคาที่ดินบวกราคาสิ่งปลูกสร้าง และลบด้วยกับค่าเสื่อมเท่ากับมูลค่านะครับ แบบที่ 3 คือการคิดจากค่าเช่า ค่าเช่าเนี่ยก็คือรายได้สุทธิต่อปีหารด้วย rental yield ที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็น 4-5% นะครับแล้วก็จะเท่ากับมูลค่าที่ทรัพย์สินนั้นมีศักยภาพนะคะก็อันนี้เป็น 3 ข้อที่เราใช้กันหลักๆ เลยในการประเมินมูลค่าทรัพย์สินนะครับ หากท่านผู้ชมมีตรงไหนสงสัยนะครับ สามารถที่จะฝากคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Zayn Wealth Creation ด้วยนะครับ วันนี้จากลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ